ใครที่กำลังตามหาข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ1บาท 3 รอบแบบนี้นะครับ วันนี้ก็ผมจะมาให้ความรู้นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับ ว่าราคามันเล่นกันเท่าไหร่ ราคาที่เล่นกันราคากลางนะครับ เหรียญนี้นะครับผมก็เล่นกันไม่เกิน 300 บาทต่อ1เหรียญนะครับ แต่ถ้าสภาพผ่านใช้แบบนี้ก็อาจจะเป็นหลักสิบนะครับ80 บาท 100 บาท 150 250 ก็แล้วแต่สภาพเลยนะครับ ถามว่าเหรียญนี้ราคาหลักหมื่นมีไหมไม่มีครับ ผมยืนยันนะครับผมไม่ว่าคุณจะไปขายที่ไหนก็ไม่มีครับผม แต่ถ้ามีเมื่อไหร่บอกผมด้วย <laughs> เพราะว่าผมก็พูดราคากลางแล้วนะครับ ดังนั้นไม่มีคนซื้อหลักหมื่นหลักแสนแน่นอน เหรียญนี้ไม่เกิน 300 บาทนะครับ ใครที่ไม่เชื่อก็สามารถมาซื้อจากผมได้เลยนะครับเพราะทุกอย่างที่ผมพูดคือราคากลาง ผมไม่ได้พูดราคาที่ผมเล่นคนเดียว แต่ว่าผมพูดราคากลางที่เล่นกันทั่วประเทศนะครับ ดังนั้นถ้าคุณไปเจอที่ไหนราคาหลักหมื่นเนี่ยสันนิษฐานไว้เลยอาจเป็นมิจฉาชีพ แต่ทางนี้ต้องดูว่า